คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางพลีจัดประชุมครั้งที่ สามทับสองห้าหกสาม ณ บริษัทฐาปนินทร์จำกัด ดร.กิตติ ยงค์สงวนชัย ประธานกตตรสถานีตำรวจภูธรบางพลี เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางพลี ครั้งที่ สามทับสองห้าหกสาม ณ บริษัทฐาปนินทร์จำกัด ซอยสมณีรัตน์ถนนเทพารักษ์ ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายธงชัย อัศวสุขี รองประธาน กตตรสถานีตำรวจภูธรบางพลี พันตำรวจเอกพีรศักดิ์รอดบน ผู้กำกับการสภ.บางพลี พันตำรวจเอกสมชายสารชน พันตำรวจตรีพนาพิสูจน์ สารวัตรจราจรสภ.บางพลี และคณะกรรมการ กตตรภาคประชาชนสภ.บางพลี เข้าร่วมการประชุม โดยประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เพื่อรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ หกทับสองห้าหกสาม เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ตลอดจนเรื่องการจัดหาสถานที่จัดงานเกษียณของภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่นเรื่องพิจารณาวาระติดตามและแนวทางแก้ไขปัญหาและผลงานคณะกรรมการ กตตรสภ.บางพลี พร้อมทั้งร่วมกันทำบุญเพื่อสมทบทุน บูรณะเจดีย์ แปดสิบสี่ พรรษา ราชนครินทร์ โดยมีนายสุขุมนามวิเศษ รองอธิบดีผู้พิพากษาอาญากรุงเทพใต้ เฮียเอี้ยวสุดใจจีรยาภากร ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการ กตตรจังหวัดสมุทรปราการ เดินทางมาร่วมพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และพร้อมให้การสนับสนุนกิจกรรมในด้านต่างๆที่มีประโยชน์ต่อจังหวัดสมุทรปราการ
โยธาวัฒนาเรียกว่าใช่ไหม เราก็สร้างไปก็ฟ้องกันไปฟ้องหลังว่าเนี่ย เนี่ยของเราทำแต่ตอนนั้นของเราเวลาสุดท้ายใช่ไหมนาทีสุดท้ายมายิงใช่ไหมบอกให้พี่แม่ใครมันตีหัว ไม่กลัวเพราะมันป่าตะเคียนบางทีนี่มันเลิกทำไม่มีของไม่ใช่ ของแม่ครับไม่
บอกบุญบอกบุญ ช่วยกันทำบุญ
เพียงเอาแล้วอายุตั้งหกสิบกว่าตอนนี้เจ็ดสิบกว่า
แต่เดี๋ยวมานั่งคุยกลุ่มเล็กเหมือนเดิมการแบ่งงานครับแล้วก็จะได้พร้อมทีเดียวเลย
ในเบื้องต้น
จนวันหนึ่งเนี่ยนะประมาณปีห้าสี่เก้าเมตรกว่าใช่ไหมเมตรนึงใช่ไหมว่าพี่สะพานเนี่ยเหยียบไปตรงหัว
ก็ของเราของกตรเราก็คงไม่มีอะไรครับ เราตกลงใช้นะผมจะได้ใช้หมดแล้ว
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.